I stay up all night, tell myself I'm alright.
สวัสดีค่ะ วันนี้ SC น้ำเพชรนะคะ ก็จะมารีวิวรถ ตัวที่อยู่บนโชว์รูมนะคะ เป็นตัว Spark 1.9S สีขาว ค่ะ ตัวนี้เป็นรถ หาเงิน ให้กับลูกค้าที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าตัวนี้มีสเปคอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวเรามาดูเริ่มตั้งแต่ ราคารถนะคะ ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 572,000 เป็นเกรดตัว 1.9 เกรด S นะคะ สีขาว จอดอยู่ ที่ บริษัทอีซูซุสุราษฎร์ธานีสาขาเกาะสมุย นะคะ ถ้าลูกค้ามาไม่ถูกยังไงก็ ทักทาย หรือว่าโทรมาหา น้องน้ำได้เลยนะคะ ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่กันชนหน้าตัวนี้ ก็จะเป็นแบบ2ชั้นสีเทา ตรงนี้นะคะ แล้วก็ จะมีโลโก้อีซูซุ สีโครเมียม ก็จะมาในส่วนของไฟหน้า ซึ่งไฟ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น multi-reflector นะคะ ข้อดีของไฟตัวนี้ ก็คือ ให้แสง เป็นบริเวณกว้างนะคะมองชัดกว้างขึ้น มีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะมาคู่กับตัว ไฟ ที่จะเพิ่มเป็นตัวไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ สามารถเพิ่มได้ ค่ะ ตัวนี้ถึงจะเป็นเกรด S นะคะก็จะมีไฟก็จะมีเบรก ABS แล้วก็ถุงลม มาให้ ลูกค้าเพื่อความปลอดภัยนะคะ อันนี้การออกแบบด้านข้าง ให้ดูด้านข้างก่อนนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะมาออกแบบมาเป็นมาตรฐานของขนส่งนะคะ หน้ายางจะอยู่ที่215แก้มยาง จะอยู่ที่17เป็นล้อกระทะ15นิ้วนะคะ ในส่วนช่วงล่าง ก็จะเป็นปีกนกอิสระ2ชั้น เสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนะคะ พร้อม เหล็กกันโคลงซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเดิม ก็จะมาในส่วนของ ZC นะคะที่ทำมาเพื่อรองรับน้ำหนักให้มาก ยิ่งขึ้นนั่นเอง กระจกมองข้างนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งเป็นสีขาว ตัวนี้นะคะ ส่วนด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์ Spark จะไม่มีคำว่า 3.0 นะคะแสดงว่ารถรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 มือจับของเราก็จะเป็นสีดำ อันนี้นะคะ ให้ดู รอบๆ ตัวนี้ก็สำหรับรถหาเงิน ก็ราคาไม่แพงนะคะอยู่ที่ 572,000 เท่านั้นเองค่ะ โอเค ตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าถามว่ารถเดิมๆ ทุกบรรทุกน้ำหนักได้กี่ตันนะคะก็ เริ่มต้นก็1ตัน หรือว่าลูกค้าอาจจะบรรทุกหนักกว่านั้นก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ ลูกค้าก็จะบรรทุกมากกว่า1ตันอยู่แล้ว ตัวนี้นะคะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแหนบใต้เพลา ด้านข้างรถ ก็จะมี เหล็กนะคะสามารถไว้รัดของซ้ายขวา ไฟไปมานะคะ อันนี้ค่ะ มาดู ด้านหลังอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะมีท้ายกระบะก็จะเป็น เหล็ก หรือที่เปิดปิด ตรงนี้ก็จะเป็น ออกแบบมาให้แข็งแรง กว่าเดิมนะคะ ส่วนกันชนท้ายนะคะจะไม่ ได้ออกมาจากจะไม่มีมาจากโรงงานค่ะแต่สามารถที่จะติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะถ้าลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็มาดู ด้านล่างนะคะก็จะเป็นสติกเกอร์ DDI นะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ Isuzu D-Max กระบะท้ายของเราก็จะกว้างมิติกว้าง แล้วก็ยาวกว่าเดิม นี่นะคะบรรทุกของได้เยอะค่ะ อันนี้แน่นอนว่า ยาวกว่าแล้วก็กว้างกว่า สำหรับเจ้าตัว 1.9 Spark สีขาวของเรานะคะรถหาเงิน ค่ะตัวนี้ก็ออกรถเริ่มต้น ไม่แพง นะคะหลักหมื่น หรือว่าลูกค้าสนใจที่จะออกรถเท่าไหร่ก็สามารถทักทาย มาหา น้องน้ำได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าต่างพื้นที่ก็สามารถสอบถามพื้นที่ใกล้เคียงที่ลูกค้า สะดวกได้เลยค่ะ อันนี้น้องน้ำก็จะอยู่บริษัทอีซูซุสุราษฎร์ธานีสาขาเกาะสมุยนะคะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่จะให้ไปบริการต่างพื้นที่เช่น ในเมืองหรือว่าพื้นที่ในเขตสุราษฎร์นะคะก็ ยินดีค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ไปหานะคะ ทีนี้ให้ดูโดยรอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องน้ำจะพาไปดูด้านในค่ะว่าด้านในมีอะไรกันบ้าง เปิดไปดูด้านในได้เลยนะคะ ค่ะ เรามาดูด้านในนะคะ ด้านในของเรานะคะเจ้าตัว Spark 1.9 ตัวนี้นะคะ ก็ออกแบบมาให้กว้างขึ้นนั่งสบายกว่าเดิมนะคะ เบาะก็จะเป็น PVC ข้อดีก็คือทำความสะอาดง่ายค่ะ แล้วก็มาดู คันเกียร์ นะคะออกแบบมาให้ ยาวกว่าเดิมนะคะเพื่อที่ลูกค้าจะได้เข้าเกียร์ง่ายสะดวกสบายมากขึ้นนะคะเครื่องเล่น ก็จะเป็น CD MP3 แล้วก็มี USB มาให้ด้วยนะคะ ระบบทำความเย็น ก็จะมีในส่วนของตัวกรอง PM 2.5 นะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวกรองแบบละเอียดให้เลยค่ะ มีการออกแบบสวิตช์แอร์นะคะ แล้วก็สวิตช์พัดลม แล้วก็ปรับทิศทางลมนะคะ ออกแบบมาให้สวย แล้วก็ดูดีกว่าเดิมค่ะ แล้วก็มาดูหน้าจอ อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าเราเปิดขึ้นมาก็จะมีระบบไฟติดขึ้นมานะคะ อันนี้คือกระจายไฟละค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะคะ ขนาด 4.2 นิ้วนั่นเองแล้วก็มาดูในส่วนของมาตรวัดนะคะ ก็จะมีความเร็วนะคะ เป็นตัวเลขทั้งสองด้านนะคะ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของความเร็วซึ่งเป็นดิจิตอลนะคะ ให้ดูเป็นตัวเลขอยู่ตรงกลางหน้าจอของเราค่ะ ขนาดตัวนี้นะคะ ย้ำว่าหน้าจอก็อยู่ที่ 4.2 นิ้ว พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นออกแบบมาเป็นแบบสปอร์ตนะคะ แบบสปอร์ต 3 ก้าน ก็ทำให้เราควบคุมเวลาเราขับนะคะ ก็กระชับมากขึ้นนะคะ อันนี้ให้ดูภายในมีลูกค้าถามนะคะว่ากระจกมองหลังปรับได้ไหม อันนี้คือปรับได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้คือภายในนะคะ แล้วก็น้องน้ำแนะนำเพจนิดนึงนะคะ ถ้ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจ แล้วก็ต้องการที่จะสอบถามเกี่ยวกับรถทุกรุ่นนะคะ Isuzu รุ่นใหม่ ก็สอบถามน้องน้ำมาได้เลยที่เบอร์ 0806259291 นะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีที่จะดูแลลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็ส่วนเพจน้องน้ำนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ขายรถยนต์ Isuzu สุราษฎร์ธานี บายน้ำเพชรนะคะ กดติดตามมาได้เลย วันนี้น้องน้ำก็อธิบายเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปก็จะเป็นรุ่นต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องน้ำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ